สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่เล่านะครับ Saint Seiya The Lost Canvas บาป หลังจากที่ครั้งที่แล้วนะครับเรียกได้ว่าโดโกเนี่ยบุกเข้าไปในส่วนของ Sanctuary นะครับไม่ได้บุกสิต้องบอกว่ากลับไปที่ Sanctuary นะแล้วก็โดนขัดขวางครับโดยเหล่า Specter โอ้โหถูกส่งมาแบบเรียงมาเลยนะจนสุดท้ายเนี่ยคางาโฮะโผล่มานะครับพอคางาโฮะโผล่มาเสร็จปุ๊บนะครับเข้า part นี้เสร็จปุ๊บตัวของแพนโดล่าเองเนี่ยถามว่า ถามกับฮาเดสนะว่าแบบทำไมถึงส่ง คางาโฮะไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะก็แบบมีความสงสัยในเรื่องนี้อยู่ดีๆแบบคางาโฮะจะไปโผล่ตรงนั้นได้ไงเพราะว่าต้องบอกว่าคางาโฮะเป็น Specter ที่ไม่ค่อยเข้ารูปเข้ารอยอะไรแบบคนอื่นขนาดนั้นคือจะบอกสั่งให้ไปรบกับใหม่ก่อยไปทำอะไรก็ทำแบบฮาเดสอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะฮาเดสก็ได้ตอบกลับกับแพนโดล่าว่าจริงๆแล้วอะฮาเดสแหละเป็นคนสั่งคางาโฮะไปเองซึ่งเหมือนอยากให้แบบภาพวาดเนี้ยแต่งเติมโดยมีสีสัน นะก็คือเอาง่ายๆแหละ คือแบบอยากทำให้เรื่องเนี้ยมัน ค่อนข้างสนุกขึ้นนะครับโดยแบบไม่ต้องเป็นเส้นตรงอะไรขนาดนั้น ประมาณนี้ก็คืออยากทำให้เรื่องราวนี้มันแบบมันขึ้นนั่นเอง ตัดกลับมาที่ Sanctuary ครับ โดโกเนี่ยก็กำลังสู้อยู่กับเจ้าคางาโฮะนะครับซึ่ง แน่นอนครับโดโกผ่านมาแล้วอ่ะ3ตัว แล้วก็ต้องมาสู้กันอีกคือเอาง่ายๆก็เหนื่อยระดับหนึ่งอยู่แล้วแหละนะครับแล้วก็เอาจริงๆในการต่อสู้ครั้งนี้ คังาโฮะเกือบจะชนะครับแล้วก็ซัดตัวของโดโกเนี่ยเข้าไปได้นะครับเข้าไปใส่ตัวของ รูปปั้นอาเทนานะครับบนวิหารอาเทนานั่นแหละนะพอซัดเข้าไปเสร็จปุ๊บเลือดของตัวโดโกเองอ่ะมันมีเลือดของอาเทนาผสมอยู่ใช่ไหมพอมันมีเลือดของอาเทนาผสมอยู่ปุ๊บพอซัดไปโดนเนี่ยไอ้ รูปปั้นอาเทนาเนี่ยก็กลายเป็นชุด cloth ของอาเทนาครับพอเป็นชุด cloth ของอาเทนาเสร็จปุ๊บนะครับมันก็จะเล็กลงไปเลยนะเล็กอันแบบรูปปั้นอันเบลเลอร์หรืออันเท่ามือ พอเหลืออันเท่ามือเสร็จปุ๊บ ทีนี้เนี่ยตัวของคางาโฮะจะรับไปครับพอกำลังจะรับเสร็จปุ๊บ โดโกก็บอกก็รวบรวมพลังครับแล้วก็ต่อยขึ้นมาแล้วก็รับพลังไปนะครับพอรับพลัง ไม่ได้รับพลังพอเอาของไปคือต่อยแล้วก็แย่งของออกจากมือไปนะแล้วพอแย่งไปเสร็จปุ๊บนะครับก็มีคนมาช่วยตัวของโดโกไว้นะครับนั่นคือตัวของจิมินี่เดฟเทลอสนั่นเองตัวจิมินี่เดฟเทลอสก็มาช่วยโดโกไว้ครับแล้วก็พาตัวของเดฟเทลอสเนี่ย ตัวของโดโกเองกับตัวเดฟเทลอสเนี่ยเข้าไปอยู่ในตัวของ dimension ของตัวเองนะครับนะไอตรงนี้มันจะเรียกว่าถ้าจำไม่ผิดจะเรียกเป็น another dimension มั้งถ้าจำผิดขออภัยนะครับซึ่งเป็นท่าของจิมินี่นั่นแหละ ไอข้างหลังรูปเนี้ยที่มันเป็นตารางสี่เหลี่ยมๆแล้วมีดวงดาวนี่แหละนะพอพาเข้าไปเสร็จปุ๊บนะครับตัดกลับมาที่ ตัวของแพนโดล่าอีกครั้งครับแพนโดล่าเนี่ยก็ได้มาคุยกับในส่วนของฮาเดสนะว่าแบบ ฮาเดสรู้ได้ยังไงอะ ไอเรื่องชุดคอสของอาเทนาเนี่ยหรือว่าชุดโกคอสของอาเทนาเนี่ยว่ามันอยู่ที่ไหนหรืออยู่อะไรอ่ะแบบบอกฉันมาได้ไหมอะไรอย่างนี้ซึ่ง แพนโดล่าเองยังไม่รู้เลยว่ามันมีเรื่องนี้อยู่อะไรอย่างเงี้ยตัวฮาเดสบอกที่รู้ได้อ่ะเพราะว่ามันมีคนทรยศยังไงล่ะ แล้วก็คนทรยศตอนนี้เป็นคนที่ดูแล ปราสาทที่4ของตัว ฮาเดสอยู่ตอนนี้ก็คือไอ้ตรงที่ตอนนี้พวกเทมมะตะลุยขึ้นมาอยู่นั่นแหละนะตอนแรกที่ปราสาทที่1เป็นสฟิงค์ปราสาทที่2เป็นคนพายเรืออะไรเงี้ยไอเนี่ยมันเป็นคนที่เฝ้าปราสาทอันที่4อยู่นะครับซึ่งเป็นผู้ทรยศตัดกลับมาครับ เดฟเทลอสเนี่ยก็กำลังคุยกับโดโกครับแล้วก็บอกให้ตัวของโดโกเองเนี่ยเอาชุดคอร์สเนี่ย ไปให้อาเทนาให้ได้นะ ไปเอาไปให้ได้ยังไงก็ต้องแบบเอาไปให้ถึงให้ได้นะครับซึ่ง พอบอกเสร็จปุ๊บนะครับอยู่ดีๆเนี่ยเดฟเทลอสรู้สึกมีภัยคุกคามเข้ามาใน dimension ของตัวเองขอเรียกสั้นๆว่าใน dimension ของตัวเองละกันนะครับ ภัยคุกคามนั้นน่ะเข้ามาหาตัวของเดฟเทลอสครับพอโผล่มาเสร็จปุ๊บนะครับภัยคุกคามนั้นน่ะแปลกมากเพราะว่า มันใส่ชุดเหมือนเคียวโกทุกอย่างเลยเว้ย แต่ว่ามันจะถ้าถามว่าจะผิดกันตรงไหนก็คือเคียวโกจะเป็นหน้ากากสีทองแต่ตัวนี้มันจะโผล่เป็นหน้ากากสีแดงแล้วก็โผล่ออกมาครับแล้วก็มีการต่อสู้กันเล็กน้อยทีเนี้ยตัวของเดฟเทลอสเองอ่ะ ก็จำไม่ได้นะครับขอเล่าย้อนกลับไปนิดนึงก่อนที่เมื่อกี้เราลืมเล่า ก่อนที่โดโกจะไปอ่ะ โดโกถูกเดฟเทลอสอ่ะทำให้ลืมเรื่องความทรงจำบางส่วนเพราะว่า มันไม่งั้นน่ะโดโกจะกลายเป็นอีกคนหนึ่งคนน่ะที่จำได้ว่าวิธีได้การได้ชุดคอสอาเทนามาทำยังไงเพราะว่าที่ถามว่าทำไมต้องทำเดี๋ยวเราจะมีพูดในท้ายคลิปอีกทีหนึ่งนะครับโอเค ทีเนี้ย พอตัวของเดฟเทลอสเองอ่ะรู้สึกถึงอันนั้นปุ๊บมันเข้ามาโจมตีครับพอมันเข้ามาโจมตีก็ซัดกันไปซัดกันมาครับจนหมวก กับผ้าคลุมของไอตัวนี้หลุดออกไปตัวที่เหมือนเคียวโกเนี่ยพอหลุดออกไปอะครับเสร็จปุ๊บก็มีคนนี้ออกมาครับ หน้าตาคล้ายๆเลยมีชุดเกราะอะไรอย่างนี้ออกมาเรียบร้อยเลยนะครับซึ่ง ตอนแรกเนี่ย เดฟเทลอสก็งงว่า ไอ้เจ้าเนี่ยมันใครวะอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็ทีนี้ปุ๊บไอ้เจ้านี่บอกแบบเหมือนจำไม่ได้ใช่ไหมอะไรเงี้ยก็เลยใช้หมัดครับหมัดมารนะหรืออะไรนี่สักอย่างหมัดอะไรสักอย่างถ้าจำผิดขออภัยนะทำให้ตัวเดฟเทลอสเนี่ยจำได้นะครับ ก็ต้องบอกก่อนว่าเดฟเทลอสเนี่ยถูกทำให้สูญเสียความทรงจำส่วนหนึ่ง ออกไปด้วยนะครับโดยที่ตัวของเดฟเทลอสเนี่ย ก็ flashback ไปถึงอดีต ในอดีตเนี่ยเดฟเทลอสเป็นที่2ครับหรือว่าเป็นได้แค่เงา นะครับของ ตัวของคนนี้ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยจะทำให้รู้ว่าจิมินี่จริงๆเนี่ยไม่ใช่เดฟเทลอสนะจิมินี่จริงๆก็คือของอัลปูลอสนะครับคือชื่อคนนี้ อัลปูลอสเนี่ยเป็นจิมินี่จริงๆครับโดยที่ ตัวของเดฟเทลอสอ่ะมันจะมี story ของตัวเองที่ค่อนข้างเศร้านิดนึงทั้งสองคนอ่ะเป็นฝาแฝดกัน แต่ว่าตัวของเดฟเทลอสอ่ะถูกตัดสินว่าเป็น เรียกว่าไงอ่ะดวงเดฟเทลอสเป็นดวงชั่วร้ายอ่ะ อย่างนี้ละกันคือเกิดมาแล้วดวงไม่ดีอ่ะเอาง่ายๆทำให้เวลาไปเป็น Saint เนี่ย ตัวของอัลปูลอสอ่ะ ได้เป็น Saint ได้เป็นฝึก Saint ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่เดฟเทลอสถูกสั่งห้ามฝึก Saint ถูกสั่งห้ามเลยนะไม่ได้เหมือนโชคดีเหมือนเซสกับเคียวโกที่เป็นฝาแฝดและทั้งคู่ได้ขึ้นเป็น Saint และตำแหน่งใกล้เคียงกันแต่อันเนี้ยโดนสั่งห้ามให้เป็น Saint เลยห้ามฝึก Saint เลยด้วยซ้ำแต่ว่าตัวของเดฟเทลอสเนี่ยก็พยายามครับฝึก แอบฝึกดีกว่าบอกว่าแอบฝึก Saint มาตลอดนะครับโดยที่เวลาอัลปูลอสไปฝึกเนี่ยเดฟเทลอสก็จะไป มองอยู่ห่างๆแล้วก็แอบไปฝึกตามเรื่อยๆแต่ทีเนี้ย เวลาคนใน Sanctuary เนี่ยไปเจอเดฟเทลอสเนี่ยพวกคนที่ฝึกด้วยกันหรืออะไรอย่างนี้ก็ตามครับเขาก็จะแบบเหมือนแกล้งเดฟเทลอสอยู่ประจำ เพราะจะแกล้งประมาณว่าเอ้ยแบบแกแบบไม่ให้ฝึกไม่ใช่เหรอไอ้พวกไอ้คนที่มีดาวร้ายในตัวอะไรอย่างเงี้ยดาวร้ายไม่ใช่แบบดาราหนังดาวร้ายนะดาวแบบ เรียกว่าดาวโชคร้ายในตัวเนี้ยมันห้ามฝึกไม่ใช่เหรอโดนแกล้งและจริงๆอ่ะอัลปูลอสก็จะค่อนข้างจะออกมาปกป้องน้องของตัวเองเป็นประจำด้วยนะมาปกป้องเดฟเทลอสเป็นประจำด้วยนะครับก็โอเคทีเนี้ย ตัวของ เดฟเทลอสเนี่ยก็นึกเรื่องนี้ขึ้นมาได้นะครับพอนึกเรื่องนี้ขึ้นมาได้เสร็จปุ๊บเนี่ย มันก็จะมีการ flashback อีกครั้งหนึ่งครับนะพอ flashback อีกครั้งหนึ่งเนี่ย ก็คือหลังจากจำได้ปุ๊บ เดฟเทลอสก็จำอีกเรื่องหนึ่งขึ้นมาได้ครับที่มันเกิดขึ้นหลังจากนั้นหลังจากที่ทุกคนได้เป็น Saint กันหมดนะครับก็คือในส่วนของตัวของอัลปูลอสเนี่ย พอได้เป็น Saint เสร็จปุ๊บได้เป็น Gold Saint เลยนะตัวเองเป็นจิมินี่ Saint เสร็จปุ๊บ อัลปูลอสอ่ะได้ข่าวมาครับข่าวแว่วๆทั่ว Sanctuary เลยว่าเคียวโกเซสเนี่ย พยายามจะตั้ง ตัว ของผู้สืบทอดตำแหน่งเคียวโกคนต่อไปนะครับซึ่งใน Sanctuary เนี่ย เขาก็บอกอ๋อเคียวโกคนต่อไปก็คงจะเป็นอาชิจิฟอสแน่ๆเลยก็คือตัวของซาจิทาเลียสเองนั่นแหละ ซึ่งมันทำให้ตัวของอัลปูลอสหัวเสียมากๆและอัลปูลอสอ่ะ อยากขึ้นเป็นเคียวโกมากๆครับทำให้อัลปูลอสเนี่ย ก็ค่อนข้างจะแอบไปที่หอดูดาวนะครับจริงๆใน Sanctuary มันจะมีหอดูดาวอยู่อันนึงและไอ้หอดูดาวเนี่ยมันจะเป็นที่เก็บรวบรวมความรู้ที่มีแค่เคียวโกเท่านั้นอ่านได้ แต่ว่าไอ้ตัวของอัลปูลอสเองเนี่ย มันชอบแอบเข้าไปอ่านอยู่เรื่อยๆครับ พอมันแอบเข้าไปอ่านเนี่ยมันแอบเข้าไปอ่านจนกระทั่งว่ามันรู้ว่าเลือดของอาเทนาเนี่ยสามารถชุบชีวิตคอสของอาเทนาได้และอันไหนคือคอสของอาเทนา ซึ่งนี่แหละมันเป็นเหตุผลที่ ตัวของมันอ่ะเลยรู้ว่าเลือดเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับและเสร็จปุ๊บตัวน้องอ่ะครับคือตัวของเดฟเทลอสเนี่ย ก็พยายามห้ามปรามพี่ตัวเองแล้วว่าเฮ้ย อัลปูลอสมันแบบอย่าทำเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับจริงๆต้องบอกก่อนนะเมื่อกี้เราไม่ได้เล่า ตัวของเดฟเทลอสนะครับในวัยเด็กหรือว่าในช่วงต้องฝึกเซนเนี่ยมันจะถูกใส่หน้ากากไว้ตลอดเวลานะจะถูกใส่หน้ากากตรงปากไว้ตรงแบบทั้งหน้าจะเห็นแบบโมโหมาแค่ลูกตาสองข้างอะตลอดเวลานะครับแค่นั้นเองทีนี้ตัวของพอเดฟเทลอสไปพูดอะไรประมาณอย่างเงี้ยตัวของอัลปูลอสบอกแบบประมาณว่า ไม่อะแบบมันจะต้องแบบทำอะไรสักอย่างอะ มันก็เลยใช้วิชาหมัดมารนะครับ แบบบังคับจิตใจน้องดีกว่าต้องพูดอย่างนี้บังคับจิตใจน้องครับแล้วก็ไปหาก็ทำให้ตัวเดฟเทลอสเองอ่ะบุกเข้าไปหาเคียวโกเซสนะครับที่ห้องของเคียวโก พอบุกเข้าไปหาเคียวโกเซสปุ๊บ ตัวเดฟเทลอสนะครับก็จะทำร้ายเคียวโกเซสพอจะทำร้ายเสร็จปุ๊บอย่างเงี้ยเซสก็โอเคมีการรับมือไว้ได้นะครับพอรับมือไว้ได้เสร็จปุ๊บตัวของอัลปูลอสพี่ชายเองที่เป็นจิมินี่ในตอนนั้นนะเป็นโกเซนจิมินี่ตอนนั้นก็โผล่มาแล้วก็โผล่มาครับแล้วก็มาพูดถึงเรื่องของความชอบธรรมให้ตัวเองประมาณว่า แกน้องแบบน้องข้าแบบเหมือนไม่รักดีอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบจะทำร้ายเคียวโก อะไรประมาณนี้ครับซึ่ง มันคือการจัดฉากที่ให้ตัวเดฟเทลอสอะไปโจมตีและตัวเองอาจจะไปฆ่าเดฟเทลอสเพื่อจะเรียกว่าเนี่ย ตัวเองอะเหมาะนะยังมีความเหมาะสมนะเพื่อแบบมาปกป้องท่านเคียวโกอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งพอเข้าไปจริงๆอะเคียวโกก็มาเล่านะครับบอก ครับไม่ได้เล่าหรอกก็มาพูดนะจริงๆอะเคียวโกก็มีฝาแฝดนะแต่จริงๆอะพี่น้องอะไม่ควรมาไม่ควรแบบมาแบบห้ำหั่นหรืออะไรประมาณอย่างนี้กันนะครับไม่ควรต้องมาฆ่ากันเองด้วยเรื่องประมาณนี้ซึ่ง นั่นแหละ ก็ทำให้รู้ว่าจริงๆอ่ะ เคียวโกอ่ะก็รู้อยู่แล้วเว้ย ว่าตัวสักวันหนึ่งอ่ะตัวของเดฟไออัลปูลอสอ่ะมันจะเข้ามาแล้วก็รู้ถึงการจัดฉากนี้ด้วยว่ามันเป็นการจัดฉากของอัลปูลอสในการ มาโจมตีเคียวโกเองนะครับเพื่อจะฆ่าเคียวโกและจะยึดอำนาจให้เคียวโกเป็นของตัวเองไปนะในการโจมตีครั้งนั้นเนี่ยตัวมีโกเซนอีกคนหนึ่งโผล่มาครับนั่นคืออาซามิถานั่นเองอาซามิถาเนี่ยโผล่มานะครับแล้วก็ มาเรียกว่าไงอะมายืนข้างเคียวโกในการต่อสู้ครั้งนี้นะครับซึ่ง ตัวของ อัลปูลอสเองเนี่ย ก็จะบอกว่าจะเอาอย่างนี้ใช่ไหมโกเซนสองคนคือ ต้องบอกก่อนว่า ตัวของอัลปูลอสเป็นโกเซนจีมินี่อยู่แล้วใช่ป่ะเดฟเทลอสก็พลังพอๆกับ อัลปูลอส แล้วก็อาซามิถาเป็นโกเซน เคียวโกเซสก็เคยจับตำแหน่งโกเซนของแคนเซอร์มาก่อน ก็คือมันก็เลยกลายเป็นคำพูดของอัลปูลอสว่าจะเอาอย่างนี้ใช่ไหมว่า ฝั่งนู้นมี2ฝั่งนี้มี2จะสร้างสงครามพันวันกันทั้ง2คนเลยใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าถ้าเซนปะทะกับเซนนะครับโกเซนปะทะกันเองเนี่ยสงครามมันจะไม่จบมันจะกลายเป็นสงครามพันวันแล้วมันจะสู้กันอยู่อย่างนั้นน่ะนะครับมันจะทำแบบมันไม่มีใครแพ้ใครชนะใครด้วยราศีทุกราศีอ่ะมันจะเหมือนกัดกันไปกัดกันมาได้เราอาจจะดูเหมือนว่าบางราศีมันเก่งกว่าบางราศีก็ตามนะครับโอเคทีเนี้ย พอมันพูดอย่างนั้นเสร็จปุ๊บเนี่ย ตัวของการต่อสู้เนี้ย มันจะมีการจับคู่ของมันครับก็คือตัวของเดฟเทลอสที่ถูกควบคุมจิตใจอยู่เนี่ย จะจับคู่ต่อสู้กับอัศมิถานะครับและตัวของอัลปูลอสเนี่ย จะต่อสู้กับเคียวโกเซสนะครับเดฟเทลอสเนี่ยก็เข้าไปโจมตีอัศมิถาครับแล้วก็เหมือนตอนที่จะเข้าไปสู้กันอยู่เนี่ย ด้วยความที่ถูก ครอบงำจิตใจอยู่เนี่ยพอเวลาจะโจมตีปุ๊บ ตัวเดฟเทลอสเหมือนพูดกับอัศมิถาว่าตัวเดฟเทลอสไม่อยากต่อสู้ ไม่อยากโจมตีนะครับแต่ร่างกายเหมือนไปเองเงี้ยทำให้อัศมิถารู้ว่าอ๋อ โอเคเข้าใจได้ว่าตัวของเดฟเทลอสไม่อยากต่อสู้พอเป็นอย่างนั้นเสร็จปุ๊บอะ ตัวของอัศมิถาก็พยายามทำครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยเดฟเทลอสเนี่ยก็ได้ฟื้นสติขึ้นมาแต่ตัดกลับมาที่อัลปูลอสหน่อยนะครับนะตัวของ อัลปูลอสเนี่ย ก็ จับเคียวโกเซสไว้ได้แล้วพอจับเคียวโกเซสไว้ได้เสร็จปุ๊บนะครับหันกลับมาเนี่ยเดฟเทลอสบอกมา แบบตอนนี้เหมือนเราได้เปรียบแล้วอัศมิถาคือแบบให้อัศมิถาหยุดมือแล้วก็ตัวของ อัลปูลอสเองเนี่ย ก็จับเคียวโกเซสได้แล้วแล้วเอาเดฟเทลอสกับอัลปูลอสสองคนอ่ะจะมาโจมตีใส่เซสนะครับเคียวโกเซสสุดท้ายครับตัวของเดฟเทลอสเองนะครับก็ได้สติขึ้นมา แล้วก็เดฟเทลอสนี่แหละนะเป็นคนที่ ฆ่าอัลปูลอสตายนะครับซึ่งก็ต่อยก็เรียกว่าต่อยทะลุไปเลยนะครับพอทำอย่างนั้นเสร็จปุ๊บอัลปูลอสเนี่ย ก็เลยได้ตายจากตรงนี้ไปนะครับพอตายเสร็จปุ๊บอะ หลังจากการตายนะตัวเคียวโกเซสนะครับก็เหมือนว่า ให้เดฟเทลอสเนี่ยเดฟเทลอสก็บอกว่าตัวเองอะเก่งไม่มากพอนะครับเลยทำให้แบบถูกอัลปูลอสครอบงำอะไรประมาณนี้แต่ตัวเคียวโกเซสก็บอกว่า ถ้าแบบ ตัวของเดฟเทลอสเนี่ยจะไปอยู่ที่เกาะคานอนอะไรเงี้ยเพื่อฝึกให้ตัวเองเก่งขึ้นน่ะ ให้เอาคอร์สของจิมินี่อ่ะไปด้วยนะ วันนี้มันอาจจะไม่ใช่ของเดฟเทลอสครับแต่วันหนึ่งอ่ะมันอาจจะจำเป็นต้องใช้ซึ่งมันจะไปพ่วงกับไอเนื้อเรื่องเก่าว่าทำไม ตัวของ เดฟเทลอส ถึงมีชุดคอร์สจิมินี่อยู่ในลาวาที่เราบอกว่าเรียกชุดคอร์สจิมินี่ขึ้นมาแล้วก็จะรู้ว่าทำไมเดฟเทลอสถึงไปอยู่ที่เกาะนั้นแล้วก็จะรู้ว่าทำไมเดฟเทลอส ถึง อาสมิถาถึงออกมาคุยกับเดฟเทลอสที่เป็นร่างวิญญาณเนี่ยในที่อยู่ในชุดเลือดของชุดคอสของเทมมะเนี่ย ด้วยนะครับมันจะตอบเรื่องพวกนี้หมดเลยมันจะแก้ปัญหาเรื่องพวกนี้หมดเลยแล้วก็ในส่วนของตัวของอัลปูลอสเนี่ยพอตายไปอ่ะมันจะมีเขียนไว้จริงๆมันเขียนไว้ตั้งแต่แรกแหละแต่เล่าตอนนั้นมันจะไม่มันก็เลยมาเล่าตอนนี้ อัลปูลอสครับ พอตายไปเสร็จปุ๊บอะตัวของอัลปูลอสเองก็ เหมือนไปทำสัญญากับตัวของฮาเดสนะครับ ว่าประมาณว่า ขอให้แบบมีชีวิตอีกครั้งได้ไหมแล้วก็จะมาบอกความลับอะไรอย่างเงี้ย โดยมาบอกความลับของสิ่งที่มันสำคัญอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบต้องให้ตัวเองกลับมามีชีวิตนะอะไรประมาณนี้คือไปต่อรองเอาง่ายๆพอตายแล้วก็เสร็จไปต่อรองเขาอีก ฮาเดสบอกโอเคแล้วมันก็บอกไปนะครับว่าเลือดของอาเทนาเนี่ย มันสามารถชุบชีวิตได้แล้วก็อยู่ที่ไหนอะไรอย่างเงี้ย blah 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 นะครับซึ่งเอาจริงๆอ่ะไอ้เรื่องเนี้ยมันก็มีแค่อาบูลอสกับเดฟเทลอสแล้วก็เคียวโกเซสอ่ะที่รู้เพราะอาบูลอสไปแอบอ่านเดฟเทลอสก็ไปตามแล้วมันก็เสือกไปเล่าให้น้องมันฟังแล้วก็เคียวโกเซสก็ ต้องรู้อยู่แล้วแหละเพราะตัวเองเป็นเคียวโกนะครับก็จะประมาณนี้ซึ่งมันเป็นแบบทำให้รู้ว่าโอเคเดฟเทลอสเป็นไงและทีนี้ครับตัวเดฟเทลอสกับอัลปูลอสเนี่ยตัดกลับมาที่เวลาปกติก็สู้กันครับทั้งสองคนสู้กันแล้วก็โจมตีเต็มแรงครับและในการโจมตีครั้งสุดท้ายเนี่ย ตัวของเดฟเทลอสเองครับก็โจมตีเข้าไปแบบหนักมากๆนะครับแล้วก็ต้องบอกก่อนว่าพลังอ่ะมันประชันกันอ่ะประชันหน้าประชันพลังกันแล้วก็ตัวของอัลปูลอสตัวพี่ชายก็บอกมาประมาณว่าเนี่ย สิ่งที่มัน เห็นอีกครั้งหนึ่งอ่ะในการต่อสู้ครั้งเนี้ยคือสายตาที่ตัวของเดฟเทลอสผู้เป็นน้องอ่ะที่จ้องมองมันอยู่ตลอดเวลา สายตาคู่นั้นอ่ะมันได้เห็นกลับมาอีกครั้งแล้วนะครับและเอาจริงๆการต่อสู้ครั้งเนี้ยจบลงด้วยการว่าเดฟเทลอสเสียชีวิตครับ พอเดฟเทลอสเสียชีวิตเสร็จปุ๊บ ตัวของอัลปูลอสเองนะครับ ก็เหมือนว่า คิดได้แล้วก็ได้สติขึ้นมาจากการต่อสู้อันยาวนานครั้งเนี้ย ทำให้พี่น้องอ่ะต้องกลับมาห้ำหั่นกันเองแล้วก็ผมจริงๆผมของตัวของ อัลปูลอสเนี่ยมันจะกลายเป็นสีดำหรือเป็นน้ำเงินนี่แหละเพราะจริงๆในหนังสือมันแบบไม่ได้ลงสีไว้มันแค่ขาวกับดำที่เห็นนะ ผมจะกลับมาเป็นสีเหมือนเดิมคือฝอแฝดสองคนเนี้ย ผมจะเป็นสีเดียวกันถ้าเข้าใจไม่ผิดจะกลับไปเป็นสีน้ำเงินเหมือนของเอาตัวเดฟเทลอสนะครับแล้วก็จิตใจกลับมาดีขึ้นแล้วก็ตัวคอสก็ คอสจิมินี่ก็กลับมาหาตัวของอัลปูลอสอีกครั้งนะครับและพอจบเล่มนี้เสร็จปุ๊บ อัลปูลอสก็ได้กลับมาเป็นโกเซนจิมินี่อีกครั้งหนึ่ง ก็จบแล้วครับผมสำหรับ part นี้นะครับบาป เรียกได้ว่าเป็นการห้ำหั่นของโกเซน ที่เป็นพี่น้องกันเป็นฝาแฝดกันอีกคู่หนึ่งนะครับทำให้ ต้องมีคนเสียชีวิตแล้วก็ต้องมีคนอยู่ต่อนะครับแล้วก็จริงๆพื้นหลังของเซนเนี่ยมันอาจจะไม่ได้มี12คนก็ได้เพราะว่ามีอีกหนึ่งเงานะครับก็คือตัวของเดฟเทลอสเองที่เป็นโกเซนได้ชั่วครู่เหมือนกันนะครับยังไงก็ฝากติดตามครับเนื้อเรื่องกำลังเข้มข้นเลยนะยังไงก็ฝากดูด้วยวันนี้ไปแล้วขอบคุณมากครับสวัสดีครับ